แอบดูเด็กน้อยเล่นกัน ไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมาหาแม่กันหมด เวลาถ่ายก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เพราะถ้าเขาเล่นๆอยู่เราเดินไปใกล้ๆเขา เขาก็จะวิ่งกรูมาหาเราหมดเลย เช้าๆเขาก็จะเล่น นิกกี้ก็จะเล่นกับน้อง แค่แป๊บเดียว เล่นได้ไม่นานนะนิกกี้ นิกกี้เขาเป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นแมวอินดี้เนาะ ยิ่งถ้าเข้าในบ้านเนี่ยเหมือนเขาหวง อ่า หวงที่เขานะคะ ถ้ายิ่งเข้าไปในห้องนอนนี่ ถ้าสงกรานต์นอนด้วยเนี่ย นิกกี้เขาจะไม่นอน อันเนาะ ก็คือต้องแยกอะ คือถ้าสงกรานต์อยู่ในห้องนอน นิกกี้เขาจะออกมานอนข้างนอก แต่ถ้านิกกี้เขานอนอยู่ ก็ต้องเอาสงกรานต์มานอนข้างนอก <laughs> แต่เวลาปกติเงี้ยเขาก็เล่นได้นะ เขาก็ไม่ทำ ไม่เป็นอะไร ไม่ตีน้อง แต่ถ้าเวลาเข้าบ้านนอนเนี่ย ก็คือได้เข้าไปปกติก็คือนิกกี้เขาก็เคยนอนอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเนาะ มีช่วงตอนเล็กที่เอาสงกรานต์เข้าไปใหม่ๆอะ ก็คือจะให้เขาอยู่ข้างนอกก็สงสารเนาะ ก็คือ Supaporn เลี้ยง ก็คือนอนในห้องนอนกันหมดเลยนะทุกคน ซันเดย์ นิกกี้ แล้วก็ สงกรานต์นะคะ อืม อันแน่ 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 อืม ได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกก็ดังดีดีเลย อืม เวลาเขาเล่นกัน เขาจะเล่นกันน่ารักมากมาย อันเนาะ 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 <laughs> เห็นไหม ก็คือจะปล่อยเล่นอย่างเงี้ย เขาจะเล่นกันแบบเพลิดเพลิน ถ้าเราเดินเข้าไปยุ่งอะ เขาก็จะวงแตก เหมือนบางทีเขาเล่นกันอยู่สองคนเนี้ย อ่า เดี๋ยวอะไรนะ ซันเดย์อะ ซันเดย์เขาจะเข้าไปเล่นด้วยอย่างเงี้ย พอเขาเข้าไปปุ๊บในวงแตกเลยนะทุกคน <laughs> เขาก็จะเลิกเล่นกัน อันเนาะ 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 แผนแทบไม่ทัน อันนี้ไห <laughs> ไหที่ Supaporn เพ้นท์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหของ อ่า อะไรนะ ที่ซื้อมา จากนครพนมเนาะ อะไรนะ อุ้ย พอจะพูดก็จำไม่ได้นะคะ ก็นี่แหละ พอนั่งนั่งนั่งอยู่ก็เออเอามาเพ้นลายนะคะ อ่า เพ้นลายโบฮีเมียนนะคะ ตัวบอลก็จะชอบประมาณนี้นะคะ นี่ก็นานแล้วนะ สามสี่ ปีได้แล้วมั้ง สีก็เริ่มเลือนแล้วเนาะ ก็เอาสีเหลือๆของลูกสาวนั่นแหละ ลูกสาวเขาก็จะมีสีที่เขาชอบเอามาเพ้นเนาะ ก็เลยเอามาเพ้นเล่นมีสองใบ อีกใบหนึ่งก็ใส่แขวนอยู่ตรงนู้นนะคะ